โยเอลสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับกับผมนะคะ My Man Net นะครับเฮ้ยไม่ใช่ดิ เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นเกมบล็อกเหลี่ยมๆให้เรากดกระโดด เราจะไปเล่นแบบนี้นะฮะ อ่าอ่ะเล่นจนกว่าจะผ่าน เขาเล่นมา มันยาวมากเลยนะ เส้นทางเนี้ย คือแบบเล่นกี่ทีก็ไม่ผ่านหรอก professional ยังเล่นไม่ผ่านอ่ะ เออ เอ้ย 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 เกือบแล้ว คือมันยาวมาก professional ยังเล่นไม่ผ่าน ยาวจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย Let's go เฮียผ่านได้ไงวะ กูแบบ แบบเสียใจในทางหัวใจ <laughs> มันโคตรเสียใจ เราจะเล่นจนถึงสามครั้งนะ เล่นให้ได้สามครั้ง เอ้ยเดี๋ยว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 คือมันไวจังอะรอบที่สามนี่ เราต้องชนะเหมือนยังเออเออ นั่นแหละ เราต้องอ่ะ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 มันมันมันทำไมไม่เหมือนตอนนั้นอะโอ้ไอตอนนั้นไปชิวๆอะไปชิวๆอู้อู้ทำไมทำไมทุกคนต้องทำกับเราแบบนี้ อุ้ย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 เจ็ดเคขอเพิ่มอีกสองได้ไหมเพิ่มอีกสองได้ไหมเอ่อมันจะมีช็อตหนึ่งที่อาจจะขี้โกง <laughs> ขี้โกงนั่นแหละ ใช้คำว่าขี้เออ ไม่น่ารับคำท้าเลยเฮ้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 ยอ่ะอ่ะโอ้ยจะผ่านอยู่แล้วเมื่อกี้นี้เออเรียบร้อย อ่า ใช่ อ่า อย่างที่เห็นเลย ว่าจะแบ่งเป็น part ๆเนาะ พื้นที่เก็บความจำมันไม่พอนะครับ อู้รอบนี้ปิดฉากเลยนะ รอบนี้ถ้าชนะปิดฉากเลยนะ โอ้ มันจะผ่านไหมเนี่ยวันเนี้ย อู้จะผ่านอยู่แล้ว เฮ้ยโกโจโกโจศัตรูกลางอาณาเขตกลางอาณาเขต ไม่น่าเลยไม่น่าติดเล่นเลย โกโจ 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 โอเค คลิปไม่ยาวมากฮะ